สวัสดีครับ มีลูกค้าสนใจประกันโรคร้ายแรง บอกว่าช่วยแนะนำหน่อย เจ้าไหนดี ส่วนตัวยังไม่เคยทำประกันสุขภาพมาก่อน มีแต่ประกันสังคมอย่างเดียวครับ ช่วงต้นปีพี่สาวตรวจเจอโรคมะเร็งเต้านม และยังไม่ได้ทำประกัน เราเองเลยกลัวๆ เลยอยากทำประกันพวกโรคร้ายแรงไว้ครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ ต้องแยกเป็นสองแบบนะครับ อยากได้แบบค่ารักษาหรือว่าอยากได้แบบเจอจ่ายจบรับเงินก้อน แบบค่ารักษาต้องเลือกทำประกันสุขภาพครับ ไม่ว่าจะป่วยเป็นอะไร ประกันสุขภาพจะครอบคลุมค่ารักษา ใช้จ่ายในโรงพยาบาลให้ทุกโรค เว้นแต่โรคที่เป็นมาก่อนทำประกัน หรือโรคที่เกิดจากพันธุกรรม หรือโรคติดต่อ HIV จะมีอยู่สองแบบคือคุ้มครองค่ารักษาต่อครั้ง หรือว่าเป็นแบบเหมาจ่ายต่อปีกรมธรรม์ คุ้มครองในประเทศหรือคุ้มครองทั่วโลก หรือว่าทั้งในประเทศและคุ้มครองทั่วโลกด้วยนะครับ สามารถเลือกได้ แบบเจอจ่ายจบเนี่ยคุ้มครอง 63 โรคร้ายแรง จะเป็นเมื่อเราตรวจเจอในระดับต้นหรือระดับปานกลางเนี่ยของ 18 โรคเนี่ย ก็จะรับเงินก้อน 50% ของทุนประกัน หรือเมื่อตรวจเจอเป็นระดับรุนแรงเลยของ 45 โรคเนี่ย ก็จะได้รับ 150% ไปเป็นค่ารักษา หรือจะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็ได้ครับ หรือจะเลือกทั้งประกันสุขภาพบวกประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงก็ได้เช่นกันครับผม สวัสดีครับ